สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเยฟกินีโทมิคินนะครับซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยได้ระบุตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับว่าตำแหน่งประธานของ BRICS ได้เปลี่ยนจากสาธารณรัฐแอฟริกาใต้เป็นสหพันธรัฐรัสเซียต่อจากนี้ประเทศรัสเซียนั้นจะดำเนินการส่งเสริมยุทธศาสตร์ความร่วมมือให้เป็นไปตามฉันทามติและความต่อเนื่องในการสร้างบทบาทของกลุ่มองค์กร BRICS ในระดับโลกนั่นคือการสะท้อนให้เห็นถึงรัสเซียในบทบาทของประธานเพื่อเสริมสร้างแนวความแข็งแรงในความสัมพันธ์พหุภาคีในการพัฒนาและการสร้างความมั่นคงในระดับโลก BRICS คือเวทีความร่วมมือระหว่างรัฐบาลโดยองค์กรนี้ได้ก่อตั้งขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่เดิมนั้นเป็นกลุ่มประเทศที่นำโดยบราซิลรัสเซียอินเดียและจีนเป็นที่มาของชื่อเดิมคือ BRICS ต่อมาได้เปลี่ยนเป็น BRICS มี เอส เติมขึ้นมาเนื่องจากเพิ่มสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากนั้นประเทศอียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เริ่มเป็นสมาชิกเต็มตัวของ BRICS ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมสุดยอด BRICS ที่จัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เมืองเยตาเทนเบิร์กประเทศรัสเซียนับตั้งแต่นั้นมา BRICS ได้พัฒนาไปไกลจากที่เดิมเป็นความร่วมมืออย่างไม่เป็นทางการโดยมีไว้เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นในประเด็นเฉพาะเรื่องด้านการต่างประเทศเท่านั้นต่อมาได้พัฒนาความร่วมมือและกลไกการเจรจาที่กว้างขวางและมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครอบคลุมหลักการสำคัญขององค์กรได้แก่นโยบายด้านความมั่นคงเศรษฐกิจเงินตราแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและด้านมนุษยธรรม BRICS นั้นเป็นรูปแบบการเชื่อมต่อด้านนวัตกรรมใหม่ๆมากกว่ามีรูปแบบปฏิสัมพันธ์ของรัฐกับรัฐโดยความร่วมมือนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคด้านอธิปไตยเคารพแนวทางการพัฒนาตัวเองของแต่ละรัฐโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันในภาพรวมในเวลาเดียวกันนั้น BRICS ก็ไม่ได้มีแนวทางที่จะต่อต้านใครมุ่งสร้างความร่วมมือที่เท่าเทียมและเป็นประโยชน์ร่วมกันบนเวทีระหว่างประเทศวิธีการรูปแบบที่ดีดึงดูดความสนใจเข้าร่วมในแนวทางความร่วมมือของรัฐบาลในโลกโดยแนวคิดนี้ได้ส่งผลชัดเจนในการประชุมสุดยอดที่นครโยฮันเนสเบิร์กสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้มีการประชุมร่วมกันกว่า สามสิบ ประเทศรวมถึงประเทศไทยที่มีความเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับ BRICS โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันการขยายตัวของประเทศสมาชิก BRICS จะให้มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและขยายสัดส่วนเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศต่างๆโดยมีปริมาณเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิจารณาด้านกำลังซื้อตัวเลขเหล่านี้บอกว่ามีสัดส่วนสูงกว่ากลุ่มประเทศ จี เซเว่น หลายๆรัฐนั้นมองว่า BRICS เป็นผู้นำตลาดเกิดใหม่และประเทศที่กำลังพัฒนาในโลกเป็นส่วนสำคัญของภูมิศาสตร์การเมืองในปัจจุบันเป็นเครื่องมือในการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่มีความยุติธรรมและก็เป็นพหุภาคีมากขึ้นก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพมีการสนับสนุนรัฐต่างๆในกลุ่มซีกโลกใต้มากขึ้นครอบคลุมมีส่วนร่วมและการเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น BRICS นั้นเป็นมากกว่าการจัดตั้งสมาคมของรัฐแต่ละรัฐแต่คือการรวมวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่อนาคตโดยมีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นเป็นวิสัยทัศน์ที่ไม่ได้ต่อต้านตะวันตกและก็ไม่ใช่ตะวันตกเพื่อสะท้อนความต้องการของคนส่วนใหญ่ในโลกโดยมีจุดแข็งที่มาจากความหลากหลายความไม่แบ่งแยกแล้วก็มีค่านิยมที่ดีร่วมกันระเบียบโลกอนาคตกำหนดร่วมกันความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์และการทำงานแบบเดียวกันกลุ่ม BRICS นั้นได้เปิดกว้างมีความสามัคคีความเสมอภาคความเข้าใจซึ่งกันและกันและความยุติธรรมไม่เห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวโดยมีความปรารถนาให้โลกนั้นมีความปลอดภัยมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น BRICS จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงความมั่นใจแบบที่ได้เห็นแล้วในการประชุมสุดยอดที่นครโยฮันเนสเบิร์กเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาต่อจากนี้ประเทศสมาชิกยังต้องทำงานร่วมกันโดยเฉพาะในด้านระบบการเงินระหว่างประเทศที่มีความคล่องตัวและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ทางด้านในส่วนของเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนั่นก็คือทางด้านเยฟกินีโทมิคินนั้นได้เขียนบทความเกี่ยวกับการเป็นประธานของกลุ่ม BRICS ในปีนี้นะครับซึ่งรัสเซียนั้นชี้ว่าการขยายตัวของประเทศสมาชิก BRICS นั้นมีสัดส่วนที่เศรษฐกิจในโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็นี่เป็นความร่วมมือทางกลยุทธ์และระบบการเงินระหว่างประเทศที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ